นะครับ โอเครอ โหลดเสร็จตื้อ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 โอเค รอ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ หนึ่งปีผ่านไป โอ้โหโอ้ย โอ้สองล้านปีผ่านไปโอ้ โอ้ โอเคเราผ่านโอเคแล้วก็มาแล้วอ่ะ ขั้นแรกเลยแล้วต้องไปหาไม้ เพราะว่าเราเป็นเกย์โอเค ขึ้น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 โอเค มาตัดไม้เอ้ยคนแหลก ตัดไม้กัน เฮ้ยมาฮี อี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  พลังตัดไม่ขาด โอเคตอนนี้เราก็อ้าวต้นไม้อ้าวต้นไม้หาย อ้าวไม้ตรงนี้ก็มีไม้ตรงนี้มีไม่ใช่เหรอนี่ ตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้ มันหายไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง เงี้ยเงี้ยไม่คาปอนะครับ เออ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  เออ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  เออเออเออ โอเคแล้วก็ได้มาไม่ได้เกส ซื้อแท่งสตีไป โอเคแล้วก็เอาตัวค้ามา โอเคดู เราจะคราฟอันนี้เอ่อคราฟอะไรดีวะ ไม้เอ๊ะดาบไม้หนึ่งอันนะ โอเค ดาบอันนี้ ที่ขุดแร่ที่ตัดไม้โอ้โหไม่พอ ไม้ไม่พอว่ะ โอ เค เดี๋ยวดึกโอเค เย่ ได้มาแล้วโอ้โห วันนี้โอเคเราจะใช้ขวาน อ่ะฮะไม่ต้องสอนก็ได้ผมผมรู้อยู่ เราจะมาฆ่าแกะครั้งแรกของเราเอ้ย วัว เดี๋ยวแป๊บนึง จะไปไหน เย้เราได้มาแล้วเย้เย้ โอเดอร์น้องเป็นสคริป โอเค มาขุดเหมือ ไอ้ขุดยากเลย โอเคได้แล้วนะ ไหนวะ เอ้าขุดมา อีชิชิ อู้หิน โอเค มันคือขุดยากแต่วะ โอเคแต่โอเคไม่เจอฐานเลย อืมอืมอืมไม่มีฐาน แล้วก็ทำอันนี้ได้ คือขึ้นไปวันไหนวะ แล้วกูลงมาได้ไง อ๋ออ๋อชาลีอีจังวะ เอ้า อะไรวะ เออเออ โอเคเอา โอเค ไม่มีท้อ อืม ไม่มีท้ออะอะไรวะ เออ
ความชั่วไม่ทำลาย แต่ เขาจะหาความสุขได้จากการมุ่งหน้าทำความดีโดยไม่มีเงื่อนไข
มันเอาไปสร้างเหี้ยอะไรได้วะ
กรณีกล่าวหาถูกนายทักษิณชินวัตรครอบงำการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ขณะนี้ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว มีการเรียกหัวหน้าพรรคที่ถูกร้องมาให้ถ้อยคำและขอพยานหลักฐานจากสื่อ
อืม โอเค
เตรียมนำกรณีนายทักษิณร่วมบรรยายในงานสัมมนาพระเครื่องที่หัวหินมาประกอบการพิจารณาด้วย
เขา อันที่ถูกเวอร์ชันสอง
เจ้าอาวาสวัดทุ่งไทรดำแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองตราดให้ติดตามตัวผู้รับเหมารายหนึ่งชื่อนายสนอที่ว่าจ้างให้มาซ่อมเมรุของทางวัด แต่หลังจากเบิกเงินค่าแรงล่วงหน้าไปแล้ว เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท กลับไม่มาและติดต่อไม่ได้ทุกช่องทาง จนพระลูกวัดต้องลงมือช่วยกันซ่อมเมรุเอง โดยเจ้าอาวาสระบุว่าหากยังไม่มารับผิดชอบจะดำเนินคดีฐานฉ้อโกง รัสเซียยืนยันพลโทอิกอร์ คิริลอฟ หัวหน้ากองกำลังป้องกันรังสีเคมีและชีวภาพของกองทัพรัสเซีย พร้อมผู้ช่วยถูกลอบสังหารหน้าอพาร์ตเมนต์ในกรุงมอสโก โดยระเบิดถูกติดตั้งในสกูตเตอร์คันหนึ่ง ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใด แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังยูเครนประกาศตั้งข้อหากับพลโทคิริลอฟฐานใช้อาวุธเคมีต้องห้ามทำสงครามในยูเครน
ผมยังไม่พูดครับ ตัดไม้แบบตึงๆโอเคพูดดีกว่า โอเคขุดยากคนนานวะ อืมบล็อก ชิบโอเคได้ละ เอาสินะ ได้แล้วสเต็กเกย์ หายไป โอเค คือ ที่กดเลย โอเค โอเคเรายังไม่หิวข้าว ไม่ไข่ ชืบเรามาแล้ว เฮ็ดถาดว่ะ อืม เลย ถ่านมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชม ถ่านมันอยู่ไหนวะ ไหน ถ่านมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชม ไข่ก็ใช้ได้ปะ โอเคไม่ได้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย